คุณสรวงศ์เห็นตรงกันไหมว่าบางคนที่อาจจะเคยอยู่กับรัฐบาลเพื่อไทยอาจจะเคยอยู่กับเพื่อไทยพอเขาผิดหวังแล้วเขาแตกออกไปบางทีในแนวร่วมที่เป็นศัตรูของเพื่อไทยเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยมาร่วมมือกันหรอกแต่ตอนนี้เนี่ยผมใช้คำนี้รวมการเฉพาะกิจศัตรูเพื่อไทยฮะ <laughs> ด้านหนึ่งเพื่อไทยพยายามจะตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเอาคนที่เคยขัดแย้งมาอยู่ด้วยกันนะแต่ก็เป็นการผลักศัตรูให้ไปอยู่รวมกันเหมือนกัน ถ้าพูดตรงๆตอนนี้ บ้านป่าคือผู้นำแล้ว บางคนแซวว่านักร้องเนี่ย เยอะกว่า อาร์ เอส กัมมี่ <laughs> ไปอยู่ที่บ้านป่ากันหมดแล้วนะ กังวลไหมสุดท้ายว่านิติสงครามมันจะตกหลุมอีกครั้งหนึ่งเพราะเพื่อไทยนี่คือพรรคที่ เจ็บปวดกับเรื่องนิติสงครามมากที่สุดพรรคหนึ่งนะ
ก็ย้อนกลับไปตั้งแต่เปิดรายการครับคุณวราวิครับเราอยู่บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราบริสุทธิ์ใจท่านนายกเห็นได้ชัดเลยครับถึงความถึงความบริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะไม่ได้คิดอะไรเลยแค่พอเป็นพิธีการเสร็จอะไรเสร็จก็แค่ทำแค่เนี้ย ก็กลายเป็นเรื่องนะฮะ เราไม่เรียกว่า mini heart ก็ได้ถ้าทำมืออย่างนี้เฉยๆผิดเหรอ ถูกไหมฮะคือพูดตรงๆครับทุกสิ่งทุกอย่างผมก็ตั้งแต่เหมือนเปิดรายการเนาะที่คุณวราวิทย์ถามเราอยู่บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ใจและก็พิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็น เป็นคำร้องเรียนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็เราก็ต่อสู้กันไปตามกระบวนการนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้า คำพูดของผมยังมียังมีน้ำหนักอยู่
พี่นักร้องเขาจะฟัง
ก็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 กราบขอความกรุณาเถอะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย สิ่งสิ่งที่ท่านทำมันไม่ได้กระเทือนแค่ตัวคุณแพทองธาร ไม่ได้กระเทือนแค่พรรคเพื่อไทยไม่ได้กระทวกระเทือนแค่พรรคร่วมรัฐบาลแต่มันกระเทือนทั้งประเทศ มันคือความเชื่อมั่นของนักลงทุนมันคือความเชื่อมั่น ของนักท่องเที่ยวที่เขากำลังจะตัดสินใจมาลงทุนหรือมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเขามองว่าเฮ้ย มันเป็นสิ่งที่มันไม่มั่นคง นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ขอเลยครับขอความกรุณาเลยว่าให้นึกถึงตรงนี้ด้วย
คือแค่ สมมติว่าคดีขึ้นสู่ชั้นศาลยังไม่ต้องตัดสินก็ได้นะไอ้ช่วงเวลาสุญญากาศเนี่ยมันวุ่นวาย
ถูกครับ
ไอ้จะเปลี่ยนนายกหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่กล้าทำอะไรกัน
ถูกต้องครับ
การเมืองจะจะเปลี่ยนอีกไหมนะช่วงสองสามเดือนคดีท่านนายกเศรษฐาเนี่ยมันก็ประเทศมันก็ติดลมกันอยู่แบบนี้
ถูกครับ ถูกครับ
ฉะนั้นถ้าเรื่องอะไรที่คิดว่าแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ห้ามสิทธิ์ในการที่คุณจะไปร้องนะ
เป็นสิทธิ์ครับเป็นสิทธิ์ไม่ไม่ได้ห้ามแต่ก็ขอให้คิดถึง คิดถึง กระบวนการทั้งหมดที่ผมพูดไปเมื่อกี้ด้วยว่า มันมันของบ้านของเมืองทั้งอัน
เออเข้าใจว่าบริสุทธิ์ใจนะแต่คดีที่ผ่านๆมาที่ต่อสู้กันมาเนี่ยเพื่อไทยก็พูดแบบนี้ฮะบริสุทธิ์ใจ
ใช่ ใช่
คิดว่าไม่ผิด
ครับ
สุดท้ายมันผิด กังวลว่ามันจะมันจะมีปัจจัยอื่นมาเกื้อมาหนุนที่ทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนแล้วเพื่อไทยอาจจะไม่ใช่ ตัวเลือกที่จะมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอีกหรือเปล่าเกมใต้ดินนะพูดง่ายๆ
คือคือผมมองอย่างนี้ครับอะไรไอ้พวกนั้นคือเราเราควบคุมไม่ได้เนาะที่ผมบอกว่าเราเราอยู่บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ใจแล้วเราก็โดนมาทุกครั้งแบบนี้อย่างที่คุณวราวิทย์พูด ก็ให้มันเป็นไปครับคือพวกเราก็ทำดีที่สุด เราทำดีที่สุดเรา เจอขบวนการอะไรที่เข้ามาเราก็ต่อสู้โดยวิถีของเราแต่ในที่สุดพอโดนขึ้นมาเราก็ทำอะไรไม่ได้ คือคือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ มันก็
ห้ามไม่ได้
ห้ามไม่ได้นะครับผมจะต่อสู้ดีขนาดไหนหรือว่าทำดีขนาดไหนถ้ามันจะเป็นมันก็ต้องเป็น นะครับแต่ว่าพวกผมมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่าเราอยู่บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับในการบริหารประเทศในการที่จะ ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเราเราเรายึดมั่นตรงนี้อะไรจะเกิดก็เกิดครับ
เพียงแต่ติดตรงที่ว่าพอคำร้องมันเยอะๆแล้วต้องเป็นคดีคงเป็นคดีความในความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลในจังหวะเวลาที่รอผลคำตัดสินเนี่ยแล้วกว่าจะเริ่มตั้งรัฐบาลกันใหม่ก็เห็นอยู่มันก็มันก็ใช้เวลานะกว่าจะเลือกนายกกันใหม่ได้แต่
ถูกครับ ถูกครับ